มาสนุกกับบ้านลมนินจาเต่ากันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแรกก่อนใครเลยค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย